สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2565 นะคะ หลังสงกรานต์มาแล้วนะคะ 1 วัน ทีนี้ก็ยังเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ยังมีคนมา ทำบุญ ในตามวัดต่างๆเยอะนะคะ วันนี้ก็มาทำบุญที่วัด ปากน้ำภาษีเจริญนะคะ มาถวายอาหารเพล ก็เกือบไม่ทันนะคะ พอมาถึงก็ พระท่านก็ฉันไปแล้วฉันอาหารไปแล้ว แต่ว่า ก็ยัง เข้าไปถวายได้อยู่นะคะ ก็เลย นำอาหารที่ นำมาจากบ้านเข้าไปถวายนะคะ เป็นที่เรียบร้อยก็ได้รับศีลรับพรนะคะ ได้รับศีลรับพรจากพระเสร็จก็ ตอนนี้ก็เดินออกมาเนาะ เดินออกมาที่โบสถ์ มาไหว้พระ ที่โบสถ์นะคะ ที่ เดินอยู่นี้ถ่ายอยู่รอบๆโบสถ์นะคะ ก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีคน มากราบไหว้ พระ ที่โบสถ์อยู่ ตลอดเวลานะคะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็พาลูกหลานมาทำบุญนะคะ เพราะที่วัดนี้ พระท่านจะ ลงมาฉันที่ศาลานะคะว่าปกติ ก็จะมาลงมาฉันอาหารประจำอยู่แล้ว ถ้าใครต้องการที่จะมา นำอาหารมาถวายเอง ก็นำมาได้นะคะ มาที่ศาลา นะคะ ก็มาถวายด้วยตนเอง ได้ทุกวันนะคะ นี่ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ